สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้จะมาอ่านภาพรวมของชาวตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนอ่านดวงขอบคุณทุกๆคนทุกๆคอมเมนต์ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะ เป็นกำลังใจมากๆขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมอ่านดาวที่จรเท่านั้น จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะ ว่าจะเป็นอย่างไร สำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาจนถึง สิบห้า พฤศจิกา แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลักษณ์อยู่ที่ตุลจะดูได้ตรงกว่านะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องบอกว่าเป็นปีแห่งการเริ่มต้นของชาวตุล เริ่มต้นสู้เพื่อชนะ ในด้านการงาน ช่วงต้นปีดาวพฤหัสเจ้าเรือนสหัชชะจรอยู่ในภพปุตตะ ชาวตุลควรจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานไปในทิศทางที่ดีขึ้น ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หลายๆท่านอาจจะเริ่มมาแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เพราะว่าราหูเจ้าเรือนไปแจ้งผลมรณะอยู่ ก็อาจจะมีล้มเหลวบ้าง ผิดหวังบ้าง หรือทำไปแล้วช่วงแรกดีพอสักพักมันก็ดับลงอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าพอมาในปีนี้เป็นโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ ไม่มีอะไรสาย วันที่ สามสิบ มีนา ราหูเจ้าเรือนปุตตะจรเล็งลักษณ์ในภพปัตตนิ ปุตตะแปลว่าการเริ่มต้น การก่อร่างสร้างชีวิต แล้วราหูในราศีเมษเป็นตำแหน่งที่ให้คุณนะ เรียกดาวยงยศ ส่งผลดีในเรื่องของเกียรติยศ ชื่อเสียง บารมี พอวันที่ แปด เมษายน ดาวพฤหัสเจ้าเรือนสหัชชะไปจรเป็นเกษตรในภพอริ อริก็หมายถึงปัญหาหมายถึงอุปสรรค แต่ว่าในด้านดีอริหมายถึงความอดทน ความมุมานะพยายาม เป็นนักต่อสู้ไม่ย่อท้อ และการเป็นเจ้าของกิจการด้วย เพราะคุณจะเป็นเจ้าของกิจการได้ไม่ได้เป็นกันง่ายๆถูกไหม เริ่มต้นมันต้องเรียนรู้ ล้มเหลว ลองผิดลองถูก ต้องเหนื่อย ต้องสู้กว่าจะสำเร็จนั่นก็คือความหมายของอริด้วย เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงเป็นปีที่ชาวตุลจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้เริ่มอะไรใหม่ๆ เป็นปีที่คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้เริ่ม ได้ลอง แน่นอนในการเริ่มต้นมันมีปัญหา มันมีอุปสรรคให้คุณต้องฟันฝ่าอยู่แล้ว อาจจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญด้วย หรือคุณจะต้องใช้เวลานานในการที่จะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคนั้น เพราะอริเป็นเกษตรด้วย เกษตรก็คือนานนะ อริเป็นเกษตรก็คือเวลาที่คุณชีวิตคุณลงต่ำหรือว่าคุณเจอปัญหา มันจะกินระยะเวลานาน แต่คุณสามารถที่จะผ่านมันไปได้ ถ้าคุณแน่จริง สู้จริง ไม่กลัวเหนื่อย ไม่กลัวปัญหา พร้อมลุย พร้อมแลกนะ ประเภทที่ว่าไม่ชนะไม่เลิก ไม่สำเร็จไม่เลิก แบบนี้คุณชนะแน่นอน และไม่ใช่แค่ชนะอย่างเดียว แต่งานจะนำความสำเร็จนำชื่อเสียงมาให้คุณด้วย อย่างน้อยๆก็ได้รับการยอมรับในแวดวงรอบตัวคุณ และอาจก้าวไปถึงการที่คุณมีธุรกิจการงานเป็นของตัวเองได้ด้วย งานที่เด่นในช่วงนี้นะ คืองานที่เกี่ยวกับออนไลน์ สื่อโซเชียล งานที่เกี่ยวข้องกับสื่อสังคมต่างๆ งานต่างประเทศ หรืองานที่ต้องใช้ทักษะใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะทาง งานที่ต้องแก้ปัญหา งานที่ปรึกษา หรือคุณต้องทำอะไรที่มีการแข่งขัน เช่นการสอบแข่งขัน การสอบชิงทุน อันเนี้ยคุณจะได้รับชัยชนะ สิ่งที่คุณต้องระวังก็คือเพื่อนพี่น้องคนใกล้ชิดคนรอบข้างจะสร้างปัญหา สร้างความเดือดร้อนมาให้ ให้คุณต้องไปตามแก้ปัญหาหรือดีไม่ดี ต้องไปใช้หนี้ใช้สินแทนพี่แทนน้องนะ เป็นเรื่องที่ต้องระวังสักนิดนึง ในเรื่องของการเงิน ต้นปีเรื่องของการเงินนี่ยังดีอยู่นะ มีโอกาสดีๆเข้ามาได้เงินจากต่างถิ่นแดนไกล มีโชคลาภฟุกๆ มีโชคลาภลอย หลังวันที่แปดเมษา มีโอกาสเป็นหนี้อย่างมั่นคงนะ แต่ว่าเป็นหนี้เพื่อความมั่นคงของชีวิตคุณ เช่นคุณเป็นหนี้เพราะซื้อทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆ บ้าน รถที่ดิน หรือว่ากู้ยืมเงินมาเพื่อนำมาลงทุนในกิจการในธุรกิจการค้า อันนี้มันถือเป็นการลงทุนเพื่อที่คุณจะได้ต่อยอดไปสร้างรายได้สร้างกำไรกลับมา คุณจะพบช่องทางในการสร้างรายได้ใหม่ๆ มีรายได้เสริม คุณอาจจะหุ้นกับคนรักคู่ครองของคุณทำธุรกิจหรือว่ามีหุ้นส่วนอื่นๆในการร่วมกันทำธุรกิจ เดือนมีนาเมษาดาวการเงินของคุณจะจรเป็นปุด มีโอกาสที่คุณจะได้จับเงินก้อนใหญ่นะ แต่ว่าไปจรเจอเสาเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย ต้องเหนื่อย ต้องทุกข์ ต้องยาก ต้องฟันฝ่าหน่อย ถึงจะประสบความสำเร็จได้จับเงินก้อนใหญ่หรือมีออเดอร์บิ๊กล็อตเข้ามาอะไรแบบนี้ แต่ว่าภาพรวมเรื่องงานเรื่องเงินของชาวตุลในปีนี้ คือดีขึ้นแน่ แต่ว่าต้องเจอเรื่องหนักๆนะ ตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณเหมาะกับประโยค ประโยคที่ว่า ท้อเป็นถ่าน ผ่านเป็นเพชรจริงๆนะ เพราะว่าถ้าคุณท้อนี่คุณก็จะแบบมันไม่ได้อะไร แต่ถ้าคุณไม่ท้อนะ คุณผ่านได้ คุณก็เป็นเพชรนะ สร้างเนื้อสร้างตัว ตั้งตัวได้ อย่างที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้นะ เพราะฉะนั้นในภาพปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ขึ้นอยู่กับคุณนะ ชีวิตอยู่ในกำมือของคุณนะ ชาวตุล จะ ท้อเป็นฐานหรือว่าจะผ่านเพื่อเป็นเพชร เรื่องของความรัก ราหูที่จรอยู่ในภพปัตตนินะ และพฤหัสจรอยู่ในภพอริ คุณที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว หลังวันที่แปดเมษายนเนี่ย มันจะเริ่มมีปัญหาเข้ามาแล้ว คุณอาจจะมีเรื่องกดดัน มีปัญหา มีเรื่องจุกจิกกวนใจเข้ามาในชีวิตคู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมือที่สาม เรื่องชู้สาว เรื่องการแข่งแย่งชิงความรัก ชิงดีชิงเด่นกัน เรื่องหึงหวงต่างๆนะ ก็อยากให้ใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆ ค่อยๆพูด ค่อยๆจาใช้เหตุผลต่อกัน ส่วนคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะ พอราหูจรมาเล็งรักคุณเนี่ย ปีครึ่งนะ ราหูอยู่ราศีละปีครึ่ง จากนี้ไป ถ้าคุณไปกันตลอดรอดฝั่ง มีโอกาสลงตัวนะ แต่ถ้าไม่ใช่ ก็มีโอกาสจบไป แต่ถ้าคุณจบกันไปจริงๆ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ ได้พบรักใหม่นะ เพราะว่า บุตตะอยู่ในภพปัตตนิมันมีโอกาสได้พบรักใหม่อยู่แล้ว รวมถึงคนโสดด้วยนะ มีโอกาสได้พบรัก เป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้ อายุอาจจะต่างกันมากๆ คือแก่อ่อนกว่ากันมากๆได้นะ แต่ว่าอาจจะมีปัญหานิดนึงตรงที่พฤหัสไปอยู่ในภพอริ ผู้ใหญ่อาจจะกีดกัน ผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วยกับคุณ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณใจเย็นๆ ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษานะ บางทีคนที่เข้ามาคนที่เข้ามาเขาอาจจะยังไม่เคลียร์มาก อาจจะยังมีพันธะ มีเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยๆดูกันไป นี่คือภาพรวมของชาวตุลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้คุณมีความสุขมากๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลย ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า